สวัสดีค่ะ วันนี้รายการวิจัยง่ายนิดเดียวทางช่อง AH3 Channel วันนี้ดิฉันนางสาวจิรวรรณมังคลาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะวันนี้รายการของเรามีประเด็นที่น่าสนใจคือความรู้พื้นฐานของการวิจัยนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณเยาวลักษณ์ ไชยวังและคุณชลินรัตน์สิทธิเจริญมาร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจิราวัล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดี
จิราวันสวัสดีค่ะคุณผู้
ค่ะคุณผู้
ค่ะ
ชม สวัสดีค่ะคุณชลีรัตน์
สวัสดีค่ะ เอ่อความรู้พื้นฐานของการวิจัยเนี่ยมีอะไรบ้างนั้นเราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้พัฒนาการการเสาะแสวงหาความรู้ของมนุษย์ก่อนนะคะ
อ่าค่ะสำหรับพัฒนาการของมนุษย์นะคะ ทุกคนอาจจะรู้ดีนะคะว่าในอ่าว่าในอดีตเนี่ยตั้งแต่โบราณกาลมามนุษย์ของเราเนี่ยชอบแสวงหาความรู้แสวงหาเพื่อมาใช้ในการแก้ปัญแก้ไขปัญหาต่างๆ
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้สามารถเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างที่ไม่มีปัญหาไร้ขวากหนามนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะก็คือสอบถามผู้รู้ก่อนนะคะในสมัยโบราณเนี่ยมิเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆเราก็ต้องไปหาผู้รู้นะคะเพราะว่าผู้รู้เนี่ยจะสามารถตอบเราได้อย่างเช่นเราถามพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามีประสบการณ์มาก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ นอกจากที่เราจะสอบถามผู้รู้แล้วยังมียังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ในปัจจุบันนี้เราสามารถทำได้นั่นคือ การศึกษาจากขนบประเพอ่าธรรมเนียมประเพณีของเรา
ค่ะ
ที่ดีงามนะคะเพื่อจะอ่าเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราใกล้เคียงกับการสอบถามจากผู้รู้นั่นคือการศึกษาจากธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละพื้นที่ว่ามันเป็นยังไงทำยังไงแล้วเราสามารถที่จะดำเนินไปได้ยังไงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นการใช้ประสบการณ์นะคะเมื่อเราเจอปัญหาเราได้เจออะไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และประสบการณ์เนี้ยจะเป็นความรู้ของเราต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะ นอกจากประสบการณ์แล้วนะคะ คุณจิริวะอ่าคุณจิราวรรณและคุณชลีรัตน์นะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีการอนุมานค่ะ
ค่ะ
อนุมานก็คือเป็นการคิดไปเรื่อยๆ เป็นการค้นหาสิ่งไปเรื่อยๆ จากอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างเจาะจงบ้างไม่เจาะจงบ้างให้เป็นความรู้ใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อมามีอนุมานก็ต้องมีอุปมานนะคะขาดกันไม่ได้เลยทีเดียวก็ต้องเริ่มจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เอาทฤษฎีเล็กทฤษฎีน้อยเนี่ยค่อยๆไล่ไปจนถึงส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีทั้งอุปมานแบบสมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะในปัจจุบันนี้อ่าวงการวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าในการทางวิจัยก็มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ นั่นคือเป็นการอ่าแสวงหาความรู้ในการใช้หลักเหตุผลมากขึ้น
ค่ะ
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 อาจจะนำวิธีการอนุมาน วิธีการอุปมาเนี่ยมาผสมกันเพื่อให้ได้ความรู้ใหม่ๆแตกฉานต่อไปก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคงยังไม่รู้สินะคะว่าความหมายของการวิจัยนี้คืออะไรวิจัยคืออะไร
อืมค่ะ
ค่ะเอ่อคุณคุณเยาวลักษณ์คะความหมายของการวิจัยคืออะไรคะ
คะ ความหมายนี่คืออ่าการวิจัยมาจากคำว่า research ใช่ไหมคะที่อ่า
ค่ะ
แต่คำว่า research เนี่ยอาจจะแปลได้แบบตรงตรงตัวนะคะที่เรายังไม่ที่เรายังไม่อ่าแปลไปตามตัวแบบคืออาจจะมีหมายถึงการค้นคว้าซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่าการเอาความรู้ใหม่ๆมาเจาะประเด็นให้เกิดวิธีการเรียนรู้ที่ใหม่ขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะต่อมาไปที่ขั้นตอนเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขั้นตอนของการวิจัยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราต้องทำอย่างไรอะคะ
ขั้นตอนนี้คะง่ายๆเลยค่ะอันดับแรกคือเราต้องกำหนดหัวข้อนั่นเองค่ะกำหนดหัวข้อว่าเราจะทำวิจัยเรื่องอะไรเพื่อจะเป็นการกำหนดขอบเขตของการแสวงหาความรู้จะได้ให้ไม่ยุ่งเหยิงมากเกินไปไงคะ
ค่ะเมื่อมีเอ่อเออค่ะเชิญค่ะคุณชยาค่ะ
ต่อมา เอาเลยค่ะ อ่าข้อที่สองเลยนะคะก็คือมีกำหนดหัวข้อแล้วก็ต้องค้นคว้ารวบรวมข้อมูลพื้นฐานและก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราก็ใช้อ้างอิงเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เมื่อเราจะทำการวิจัยเนี่ยเราก็ต้องไปค้นหาเอกสารต่างๆมาค่ะ
ค่ะแล้วอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคือมีการให้คำจำกัดความนะคะกับหัวข้อปัญหาที่จะทำการวิจัยนั่นเองค่ะว่าหัวข้อมาแล้วเราลองทำเสาะหาอะไรมาแล้วแล้วเราจะจำกัดยังไงล่ะให้มันเข้ากับที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
ก็จำกัดความเสร็จแล้วก็ต้องสร้างสมมติฐานเลยค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะก็คือเป็นการกำหนดปัญหาการวิจัยว่าจะเป็นในลักษณะใดค่ะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
keyword สำคัญของการทำวิจัยนะคะสำหรับการสร้างสมมติฐานแล้วก็พิจารณาแหล่งที่มาของข้อมูลค่ะจะต้องระลึกถึงเสมอว่าเรากำลังทำอะไรนะคะเพราะว่าทำวิจัยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเราก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องแบบว่าศึกษาให้ดีเลยแหละละเอียดเลยนะคะ
อืม แต่แต่ต้องแต่เราต้องมีการพิจารณาแหล่งที่มาของ
แต่อะไรคะ
แหล่ง
ข้อมูล
อ๋อใช่ใช่
ที่มา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้คุณอ่าชลีรัตน์พูดมาแล้วว่ามีเรามีต้องการสร้างสมมติฐานหรือว่าเราสร้างเหตุการณ์หรือว่าสร้างอะไรขึ้นมาเราก็ต้องมีพิจารณาด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราทำมานั้นมันจะให้ประโยชน์หรือให้โทษแก่เรามากไหนคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสร้างเครื่องมือที่จะใช้ค่ะเนี่ยต้องมีเครื่องมือ
อ่า
ใช่
เราจะทำอะไร
ใช่ใช่
ต้องมีเครื่องมือก่อนค่ะไม่งั้นเนี่ยทำไม่ได้นะคะก็คือพิจารณาจากข้อบนๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาหาเครื่องมือเพื่อที่จะเสาะแสวงหาก่อนดำเนินการเนี่ยนะคะต้องทราบว่าจะเอาอะไรไปเก็บข้อมูลล่ะ
ใช่
กล้องไหมหรือว่าอะไรเอกสารอะไรบ้าง
เอกสารหรือเปล่าใช่ไหมคะคุณจิรวรรณ
ค่ะใช่ค่ะ
แบบสำรวจแบบสอบถามค่ะก็สำคัญ
ใช่ค่ะ คุณชลิลานะคะมีการเอ่อสร้างข้อมูลไปแล้ว
ค่ะ
เราก็มีต้องการรวบรวมข้อมูลออกมาให้เป็นชิ้นงานหรือว่าให้เป็น อ้างอิงได้เลยค่ะว่าเราอะรวบรวมมาทำอะไรกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือการจัดการข้อมูลและการวิเคราะห์ค่ะ เอามาวิเคราะห์ไหมคะคุณเยาวลักษณ์อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้มาเป็นการเลือกสรรข้อมูลที่ดีๆ ให้เรามานำเสนอได้
ใช่ ก็คือดิฉันจะบอกนะคะ ขั้นตอนให้เลยค่ะอืมก็คือ
ได้ค่ะ เราล้างหูฟังเลยคุณสุรินทร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใส่ข้อมูลลงไปค่ะ input พอใส่เสร็จเขาก็จะมีการประเราก็จะมีการประมวลผล พอประมวลผลเราก็จะได้มาละผลลัพธ์
อืมหรือ
อ
output นั่นเอืงใช่
ม
อืมง่ายๆสามขั้นตอนค่ะ
ค่ะ แต่เมื่อเราได้วิเคราะห์ข้อมูลแล้ว อีกสำคัญหนึ่งที่เราต้องทำให้ข้อมูลของเราดีขึ้นคือการนำมาตีความการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะสรุป
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราได้ข้อมูลมาละ เราจะทำยังไงให้ข้อมูลของเราเนี่ยกระชับสั้นได้ใจความนั่นคือการมาตีข้อมูลให้มาตีความผลการวิเคราะห์ของข้อมูลเพื่อให้เราได้เนี่ยข้อมูลที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ พอเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราต้องมาทำรายงานค่ะ
ค่ะ
อืมถึงจะเป็นชิ้นเป็นอันนะคะทำรายงานเสร็จจัดพิมพ์เลยนะคะ จัดพิมพ์การวิจัยเลยให้เป็นลิขสิทธิ์ของเรา ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นการแบบละเมิดลิขสิทธิ์ได้เขาจะเอาของเราไปใช้
ค่ะ เอางานของเรามาเป็นของเขาใช่
อื
ใช่
ม
ไหมคะ
ค่ะคุณจิราวรรณ
ใช่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆของการวิจัยง่ายไหมคะ บอกแล้วค่ะ
วิจัยง่ายนิดเดียว
วิจัยง่ายนิดเดียว
เดียว อ่า ต่อเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะการวิจัยเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายยังไงบ้างคะเราต้องทำยังไง
อืม อันแรกค่ะทำนายค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่เป็นการทำนายว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นก็คือแนวโน้มไงคะสมมุติว่าเราทำการวิจัยเรื่องแผ่นดินไหว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าในอนาคตมันอาจจะมีการเกิดวิบัติภัยอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีการใช้ทำนายได้ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ดูดวงอะไรเลยนะคะ แต่เป็นการใช้หลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะคือเพื่อใช้ในการอธิบาย เราอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรความหมายที่เราตีความไม่ถูกเราก็สามารถนำการวิจัยเนี่ยมาอ้างอิงเพื่อใช้ในการอธิบายได้ง่ายๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ต่อมานะคะใช้ในการบรรยายค่ะ ก็จะสังเกตเห็นเวลามีงานอะไรก็จะมีการบรรยายเกี่ยวกับการวิจัยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อเป็นการเผยแพร่ไปในตัว
บรรยายยาวเลย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วต่อมาคือเมื่อมีมีการบรรยายหรือการนำไปเสนอในที่สาธารณะแล้วแล้วก็มีวิธีการใช้เพื่อการควบคุมเพื่อ
<laughs>
อืม
ให้การใช้แคบลงค่ะไม่อาจแบบเหมือนกับว่าเราไปเผยแพร่กว้างขวางใช่ไหมคะหลายๆคนหลายท่านฟังแล้วเอาของเราไปใช้แต่ไม่มีการควบคุมผลการวิจัยที่นำไปปากต่อปากเล่าบอกเล่าอาจจะ
อืม
ค่ะ
บิดเบียนไปก็ได้เราต้องมีการควบคุม
ใช่แล้วค่ะ ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะใช้ในการพัฒนาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
วิจัยเพื่อพัฒนานะคะ จะช่วยให้เอ่อมีความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถนำนำการวิจัยของเราไปใช้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของการวิจัยที่ดีนะคะ ว่ามีอย่างมีอะไรบ้างต้องเป็นยังไงถึงจะเรียกว่าวิจัยที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะในการวิจัยนะคะที่ดีเนี่ยเดี๋ยวดิฉันขอยกตัวอย่างลักษณะที่มันอาจ
ค่ะค่ะคุณเยาวลักษณ์ค่ะ
ง่ายๆนะคะ คือนี่ค่ะ คือหนึ่งวิจัยเนี่ยต้องเป็นการคำนวณที่ต้องอาศัยความรู้ ความชำนาญ
ค่ะ ค่ะ
ความเข้าใจในเนื้อหาที่เราจะวิจัยสองนะคะ การวิจัยเนี่ยเป็นงานที่มีเหตุผลและมีการตั้งเป้าหมายที่
อืม
คือการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็คือการตั้งเพื่อกำหนดขอบเขตใช่ไหมคะแล้ววิจัยก็ต้องมีเหตุผลของมันด้วย
ค่ะ
และที่และสามค่ะคือการวิจัยค่ะ
อืม
ควรจะมีเครื่องมืออย่างที่คุณชลินรัตน์พูดเมื่อกี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องมือคือเอาไว้บันทึกหรือว่าศึกษาในการวิจัยนั้นๆว่าเราวิจัยเพื่ออะไร
อืม
เราวิจัยเราได้อะไรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และสี่นะคะ คือการวิจัยก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลใหม่ ถ้าเราไม่ไม่มีจำกัดหรือว่าการเอาวิจัยเก่ามาทำแล้วก็เอาเราก็คิดหัวข้อของเราเองคือการวิจัยต้องมีรวบรวมข้อมูลเราก็รวบรวมข้อมูลมานะคะสามการอ่าขออภัยค่ะห้านะคะ
ค่ะ
การวิจัยนะคะเป็นการศึกษาค้นคว้าที่มุ่งหาข้อเท็จจริงของข้อมูลค่ะ ว่าข้อมูลนั้นเท็จจริงไหมจะเป็นจริงหรือเป็นหลอกแล้วเรามาใช้จะได้เกิดประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะ
หกนะคะต้องอาศัยความเพียรพยายามค่ะ วิจัยอาจจะไม่ได้ง่ายนิดเดียวสำหรับใครบางคนค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องมีความเพียรพยายามอย่างที่เราทำกันอยู่เขาเรียกว่าความเพียรพยายามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเจ็ดข้อสุดท้ายนะคะคือการบันทึกค่ะ อย่างเช่นตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเนี่ยรับชมอยู่ก็คือการบันทึกข้อที่เจ็ดของการทำวิจัยนั่นเองค่ะ
เรา
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราทราบลักษณะของการวิจัยที่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ที่ดีใช่
ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูจรรยาบรรณของการวิจัยค่ะของคุณชลินรัตน์ค่ะ
อืม ค่ะ จรรยาบรรณของนักวิจัยนะคะ นักวิจัยเนี่ยก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะคะ มีเกียรติภูมิของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือจะมีบทบัญญัติเกี่ยวกับจรรยาบรรณเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับหลักการทำวิจัยก็คือหนึ่งนักวิจัยจะต้องซื่อสัตย์ค่ะ
ค่ะ ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ
ค่ะมีคุณธรรมนะคะ
มีความซื่อสัตย์ ค่ะ
แล้วก็สองค่ะ ตระหนักถึงพันธกรณีค่ะ ตามข้อตกลงกับหน่วยงาน คือไม่ควรล้ำเส้นกับหน่วยงานใดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องที่จะทำวิจัยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเรียนมาอีกอย่างแล้วก็ไปทำวิจัยอีกอย่างเนี่ย
คงจะแย่น่าดูเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ต่อมานะคะ ต้องมีความรับผิดชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตอย่างเช่นวิวิจัยกับสัตว์
ค่ะ
อืมก็ก็มีผลกระทบตรงนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่เขารณรงค์กันค่ะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ เคารพศักดิ์ศรีสิทธิมนุษย์ด้วยค่ะ ไม่ควรละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนอื่นนะคะ มีอิสระทางความคิดค่ะ คือคิดนอกกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ นำไปใช้ในทางที่ชอบเนี่ยบางคนอาจจะวิจัยสารพิษหรือว่าวิจัยระเบิดนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนั้นก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะไปในทางที่ไม่ชอบได้ค่ะแล้วก็เคารพความเห็นทางวิชาการของคนอื่นนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะนี่ก็คือสิ่งที่นักวิจัยเนี่ยสมควรที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ โอ
ใช่แล้วล่ะ
้
ค่ะ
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 อืม
เยอะใช่ไหมคะจรรยาบรรณ
เยอะมากค่ะ
อืมค่ะ
<laughs> ค่ะต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการวิจัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณชลไอเออขอโทษค่ะคุณเยาวลักษณ์ค่ะ
สับสนแล้วนะคะพิธีกรของเรา
ค่ะสับสนนิดนึงค่ะ
ประโยชน์ของการวิจัยเนี่ยที่เมื่อกี้เอ่อที่เรากล่าวมาข้างต้นบางอันก็อยู่ในประโยชน์ของการวิจัยเหมือนกันนะคะว่าการวิจัยเนี่ยอืมต้องมีช่วยให้เกิดวิทยาการใหม่ๆขึ้นมา
อืมค่ะ อืม
เออ
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยหาแต่อันเก่าๆมาซ้ำไปซ้ำมามันก็ไม่เกิดผลใช่ไหมคะบางคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็จึงเกิดการวิทยาการใหม่ๆขึ้นมาสองคือการวิจัยสามารถใช้แก้ปัญหาได้อย่างเมื่อกี้คุณชลินรัตน์พูดข้างต้นบอกว่าต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมคะเนี่ยค่ะสามารถเอาเหตุผลนำมาใช้แก้ปัญหาต่างๆได้สามนะคะวิจัยช่วยให้ให้ให้เข้าใจปรากฏการณ์และพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาเมื่อกี้บอกว่ามีการใช้ทดลองกับสัตว์กับมนุษย์ใช่ไหมคะอาจจะเป็นจรรยาบรรณก็เนี่ยแหละค่ะเราจะดูว่าเมื่อเราวิจัยแล้วพฤติกรรมออกมาเป็นอย่างไรต่อมานะคะเป็นตัวกำหนดช่วยให้เรากำหนดนโยบายการวางแผนการตัดสินใจในการทำอย่างทำอ่าการงานหรือว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่อมานะคะคือการใช้เป็นการตอบคำถามที่ยังคลุมเครืออาจจะสับสนวุ่นวายก็เลยทำวิจัยนี้เลยอะอยากถามว่าแผ่นดินไหวเกิดจากอะไรไม่มีใครรู้เราทำมันเลย
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถตอบคำถามของเราได้ว่าอ๋อที่มันเกิดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นช่วยกระตุ้นความสนใจของนักวิชาการมีนักวิจัยแล้วต้องมีนักวิชาการนักวิจัยคือคนที่วิจัยออกมาและวิชาการคือนำไปใช้
ค่ะ ใช่
ใช่
เราจึงต้องกระตุ้นเขาให้เกิดความคิดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะอ่าก็มีทำให้ทราบข้อเท็จจริงอ่าคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาใช่ไหมคะว่ามีการทำให้สอบถามเป็นการตอบคำถามใช่ไหมคะแต่ข้อนี้คือให้เราทราบข้อเท็จจริงว่าข้อว่าเหตุการณ์นั้นอ่ะมันมาได้ยังไง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อมาคือทำให้มีผลงานอ่าสำคัญเลยค่ะใครจะทำวิจัยแล้วไม่อยากได้ผลงานบ้างอ่าใช่ไหมล่ะคะอ่าต่อมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคือการช่วยกระตุ้นบุคคลให้มีเหตุผลขึ้นใครไม่มีเหตุผลเนี่ยทำวิจัยไม่ได้นะคะต้องมี
อืม ใช่
ค่ะ
เหตุผลในการทำวิจัยไงคะ
ค่ะ
ค่ะถูกต้อง
และข้อสุดท้ายก็คือช่วยให้เรามีเครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมา อาจจะเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่คุณชลินรัตน์พูดมาข้างต้น
ค่ะ ค่ะ
เครื่องมือนั้นอาจจะทันสมัยในยุคต่อๆไปก็ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ สำหรับประโยชน์ของการวิจัยเราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ แต่ท่านผู้ชมคงจะสงสัยแล้วสิว่าการวิจัยมีกี่ประเภทค่ะ อ่า คุณเยาวลักษณ์คะ ประเภทของการวิจัยเนี่ยมีกี่ประเภท
การวิจัยนะคะก็แบ่งตามได้หลายประเภทเหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ที่ว่าเราจะใช้แบ่งหรือว่ายึดยึดหลักของการวิจัยนั้นนำไปใช้อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่คร่าวๆที่ดิฉันจะนำมากล่าวในครั้งนี้นะคะก็มีประมาณอ่าสามหัวข้อด้วยกันที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะอันดับแรกคือการวิจัยเชิงพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หมอดูหมอเดาอะไรกันเลยนะคะ เป็น
ค่ะ
เป็นการกำหนดไว้ว่าถ้าเราทำวิจัยอย่างนี้แล้ว ผลของมันจะเป็นยังไงอ่าอย่างนี้คล้ายๆกับทำการทำนายเหมือนกันใช่ไหมคะก็เลยเรียกว่าการวิจัยเชิงพยากรณ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ
ต่อมากต่อมาคือการวิจัยเชิงวินิจฉัยนะคะเป็นการศึกษาสาเหตุของปัญหาต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมผมสีดำ
ค่ะ
เราก็ต้องมาวินิจฉัยแล้วว่ายีนของเธอต้นกำเนิดของเธอนั้นเป็นมีคนผมสีดำหรือเปล่า
อืม อืมค่ะ
อ่าค่ะและสุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาคือการวินิจฉัยเชิงอรรถอธิบายนะคะ คือการเป็นการวิจัยเพื่อศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาแล้วอ่าที่ผ่านมาอ่าแล้วเราต้องไปศึกษาว่าเหตุการณ์เนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดอีก หรือว่าถ้ามันจะเกิดอีกเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง
แก้ปัญหาป้องกันยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะดิฉันก็เลยขอยกตัวอย่างมาแค่สามอันก่อน เพราะว่าความจริงการวิจัยคือมีเยอะเหมือนกันนะคะ ที่เราจะสามารถศึกษาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะช่วยคุณเยาวลักษณ์ยกตัวอย่างอีกนะคะเป็นอีกประเภทหนึ่งของการวิจัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะแบ่งตามประโยชน์ของมันนะคะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งนะคะเป็นการวิจัยพื้นฐานค่ะหรือวิจัยบริสุทธิ์ค่ะเป็นการวิจัยที่แบบทฤษฎีเลยอะค่ะ
ค่ะ
เน้นๆนะคะเนื้อหาเนี่ยแบบว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยทฤษฎีแล้วก็ความรู้ที่แสนจะสมบูรณ์แบบ
เป็นเบสิกใช่ไหมคะ
นะคะใช่ค่ะ ต่อมาแบบที่สองนะคะคือแบบประยุกต์แล้วก็คือมุ่งแสวงหาความรู้เอามาประยุกต์เป็นวิทยาการต่างๆค่ะก็คือเอาตัวทฤษฎีที่เป็นวิจัยพื้นฐานอะมาประยุกต์ใช้ค่ะก็คือจะสามารถแบ่งได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะนะคะ
ก็มันก็ที่เอามาวันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
ใช่เป็นตัวอย่างเล็กน้อยๆซึ่ง
ค่ะ
จะจะถามว่าพวกเราชำนาญมากไหมก็คงไม่ชำนาญก็แค่แบบอพอสามารถตอบปัญหาได้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครต้องการจะปรึกษาก็สามารถติดต่อได้
ค่ะ
หรือไม่เข้าไปใน
ด้วย
Google Drive ของ AH3 ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า ติดตามชมตอนต่อไปในอาทิตย์หน้านะคะ ขอขอบคุณ อ่า ซัมซุงค่ะ
ค่ะ
โซนี่ แล้วก็ iPhone ค่ะ เพื่อนๆก็จะเอ่อท่านผู้ชมก็จะรู้แล้วว่าวิจัยนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างของคำพูดของท่านผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งได้ไหมคะที่อยู่ในดวงใจของเรา
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ก็คือแล้วคืออาจารย์ดรประเวศนั่นเองค่ะ
ท่านดรประเวศเวชชะนะคะเป็นผู้ที่ทำให้พวกเราเชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
ริเริ่ม ริเริ่มในการทำให้เรา
ค่ะ
อืม
ได้เรียนรู้การวิจัยนั่นเองค่ะ
ค่ะเพราะว่าท่านดรประเวศก็บอกแล้วนะคะว่า
วิจัย
วิจัยง่ายนิดเดียวค่ะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูเลย